ค่ะ
เช่นเดียวกับเรื่องโรคหมูที่ทำให้หมูมันตายครึ่งประเทศเนี่ย
โอ้นี่ก็โจทย์ใหญ่นะยังถกเถียงกันเลยอ่ะ
อันนี้ ซุกข้อมูลซุกสถานการณ์อยู่ตั้ง 2-3 ปีเนี่ย
ใช่ค่ะทำไมคะ
เอาละครับขณะนี้
อืม
หมูแพงใช่ไหมฮะ
แพงมากค่ะไม่ใช่แพงธรรมดาค่ะคุณดนัยใช้คำว่าแพงมากๆ
คนขายน่าจะ happy ใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่คนขายก็ไม่ได้ happy เลยนะตอนนี้นะคะเพราะว่าขายไม่ได้ด้วยค่ะและต้นทุนก็สูงด้วยค่ะ
อ่ะ ไปกันที่เพจของกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าหมู
ตัวจริงเสียงจริง
เขารวมตัวกันเขาเปิดเพจเพื่อใช้เป็นช่องทางในการสื่อสารระหว่างกันใช้ชื่อเพจว่า
ใช้ชื่อดี รวมพ่อค้าแม่ค้าขายหมู
เอาล่ะครับ
อืม
วันก่อน
อืม
คนกลุ่มนี้ ไปได้ยินคนอ่านข่าวทีวีใช้คำว่าพ่อค้าแม่ค้าอย่าฉวยโอกาสขึ้นราคาหมูนะ
โอ้โหเท่านั้นแหละพ่อค้าแม่ค้าหมูนี่
เท่านั้นเอง จี๊ดเลย จี๊ดเลย
ขึ้นเลยขึ้นเหมือนกันนะขึ้นเหมือนกันเลย
จี๊ดเลยโพสต์ระบายความรู้สึกและโพสต์ฟ้องสังคมด้วยข้อเท็จจริงมันเกิดอะไรขึ้นดังต่อไปนี้ครับ
พวกคุณรู้ไหมเขียงหมูจะตายแล้วแต่ละวันขาดทุนกับหมูมีชีวิตที่ได้มาไม่สมราคาไหนลูกค้าจะหายเพราะซื้อกินไม่ไหวร้านอาหารก็ใช้หมูน้อยลงหรือไม่ก็เปลี่ยนไปใช้วัตถุดิบอย่างอื่น เราสั่งหมูมีชีวิตจากฟาร์มเจ้าสัวเพราะฟาร์มชาวบ้านโดนกวาดหมูไปทิ้งเกลี้ยงแล้วเราสั่งแบบไม่ได้เห็นตัวหมูเลยแต่ช่างเราก็ไม่เห็นบาทเดียวก็ไม่ลดให้เราแตกต่างจากฟาร์มชาวบ้านเราชี้ตัวเลยว่าอยากได้ตัวไหนชั่งกันเห็นเห็นเศษเศษไป100 200ก็ลดให้กันต่างกันไหมล่ะ เราโทรสั่งขอไม่เกิน100 โลนะบวกลบไม่เกิน10หมูราคาแพงเราขายได้น้อยลงส่งหมูมาให้เราเกือบ130 โลหมูมีแต่มันไปเกือบครึ่งตัวหมู130 โลได้ส่วนเนื้อแค่30 โลฟาร์มชาวบ้านเขายังมีคุณภาพกว่าแหกตาตื่นแต่2เพื่อหาเงินส่งให้เจ้าสัวแถมตื่นแต่ตี 2มั้งเพื่อหาเงินส่งให้เจ้าสัวแถมต้องควักเงินเก็บในกระเป๋าเพิ่มให้อีกรวยตายไปเลย
แหกตาตื่นตั้งแต่ตีสองเพื่อหาเงินส่งให้เจ้าสัว
ตี 2 ใช่ เจ้าสัว
แถมควักเงินเก็บในกระเป๋าเพิ่มให้อีก
ทุนไง
รวยตายไปเลยหมายถึงเจ้าสัวรวยตาย
เจ้าสัวรวยนะคะแต่คนขายหมูพ่อค้าแม่ค้าตายค่ะ
ข้อความดังต่อไปนี้มี3ประเด็นที่น่าสนใจนะ
ใช่ค่ะ
ประเด็นที่1คนขายหมูเขาบอกว่าเขาก็มีปัญหาหมูแพงขนาดนี้ลูกค้ามันหาย
คนไม่ซื้อ
ยอดมันตก
ใช่
ประเด็นที่2สถานการณ์ณขณะนี้นั้น จากสถานการณ์โรคระบาด ฟาร์มที่ยังเหลือรอดชีวิตมาได้มีของขายเนี่ย มีแต่ฟาร์มเจ้าสัว
ใช่ฟาร์มชาวบ้านไม่มีละ
ฟาร์มชาวบ้านตายเรียบ
ตายเรียบละปิดไปละ
เจ๊งเรียบ
ปิดไปหมดละ
ปิดเรียบ
ใช่
เหลือแต่ฟาร์มเจ้าสัวถ้าอยากจะขายหมู
ต้องซื้อฟาร์มเจ้าสัว
ก็ต้องซื้อฟาร์มเจ้าสัวเท่านั้นนี่คือประเด็นที่2นะ
ใช่ค่ะก็เลยต้องซื้อค่ะ
ประเด็นที่ 3 ปรากฏว่า ฟาร์มเจ้าสัวถ้าเทียบกับฟาร์มชาวบ้านแล้วเนี่ย
โอ้โห
แปลกมาก คนขายหมูเขาบอกว่าคุณภาพของหมูแตกต่างกันเลย ไม่แค่นั้นวิธีการซื้อขายกับฟาร์มเจ้าสัวต่อรองไม่ได้
ไม่มีลด
ห้ามมีปากมีเสียง
ใช่ราคาไหนราคานั้นเศษเสิร์ชไม่มีปัดของฟาร์มชาวบ้าน100 200ยังปัดเศษให้อ่ะปัดลดไปเลยอ่ะ
ยกตัวอย่างเช่น ขอหมูตัวละไม่เกิน100 โลนะถ้าบวกลบต้องไม่เกิน10 โลนะ
ก็คือ110ไม่เกินนี้
ปรากฏว่าส่งหมู130
แล้วเจออะไรอีกยิ่งกว่านั้น
ชำแหละผ่าเป็นชิ้นๆส่งกระจายให้กับบรรดาเขียงต่างๆปรากฏว่า เกินกว่าครึ่งตัวเป็นมันหมู
ได้เนื้อหมูแค่30อ่ะ
ว่ากันไป
130 โลได้เนื้อหมู30โลโอ้
สรุปนะ สื่อทั้งหลาย อย่าโฟกัสที่คนขายหมูนะโฟกัสที่ฟาร์มเจ้าสัวดีกว่าไหม
เออ เออ
สถานการณ์ในขณะนี้คนขายหมูเสมือนทำนาให้นกกิน และไอ้นก
เออ
นิสัยไม่ค่อยดีชอบโฉบมากินข้าวตอน ตั้งรวงตั้งท้องข้าว
เออกำลังได้ที่อ่ะ
มันก็นกเจ้าสัวทั้งนั้นเลย
รวยเละ
รวยเละโอเค
แล้วก็รวยเละยิ่งขึ้น
นี่คือสะท้อนเลยนะ
อืม
ขณะเดียวกันนะในเพจรวมพ่อค้าแม่ค้าขายหมูก็ได้โพสต์ ข้อความจากแชทไลน์ระหว่างกัน
ใช่
นอกเหนือจากเพจพวกเขายังเปิดแชทระหว่างกันด้วย
ใช่ว่าเขาคุยกันสื่อสารอะไรอันนี้เรียวๆเลยแหละ
ยังมีไลน์กลุ่มระหว่างกัน ไปดูกันสักนิดหนึ่งสิครับเริ่มจากตรงนี้ก่อน
มีภาพมีภาพ
เริ่มจากโพสต์ภาพมันหมู
มันหมูร้วนๆใครชอบมันมาทางนี้เลยมันร้วนๆ
กับเรียนด้วยความเคารพก็อย่างที่คนขายหมูเขาโพสต์ระบายนะ ส่งหมูมาให้เราเกือบ130 โลหมูมีแต่มันไปเกือบครึ่งโลครึ่งตัว
เออ
หมู130 โลได้ส่วนเนื้อแค่
30
130 โลได้ส่วนเนื้อแค่30 โล
เป็นมันสัก100 โล
ดังนั้นจึง
เป็นที่มา
ไม่รู้จะทำไงก็เลยโพสต์ไอ้ภาพมันหมูนี่แหละ
คุยกันในกลุ่มไลน์
แล้วก็มีข้อความว่าวันนี้พี่ขาดทุนยับเยิน
หมูตัวใหญ่แต่ได้เนื้อแดงน้อยส่วนมันเยอะมากหมูราคาแพงแต่ไร้คุณภาพค่ะ พี่เน้นทุกวันว่าขอไม่เกิน100เกินนิดหน่อยถ้ามาเกิน110แบบนี้อีกพี่ไม่รับนะคะขนกลับไปเลยค่ะ ถ้าเป็นไปได้อยากฝากระดับผู้บริหารด้วยค่ะรวยบนความทุกข์ของพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยมีความสุขมากไหมคะ มีความสุขไหมคะ
สรุปนะสถานการณ์มันมาถึงจุดนี้นะจุดที่ฟาร์มชาวบ้านตายเรียบเหลือแต่ฟาร์มเจ้าสัว
ไม่มีทางเลือก
ขณะเดียวกันกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตร ถูกต้องสงสัยว่าปกปิดโรคปกปิดทำไมปกปิดเพื่อใคร
AFS
โอเคว่ากันไปประมาณนั้น
ใช่ ยังถกเถียงกันอยู่นะ AFS เนี่ย